สวัสดีนะท่านเราก็ เอ่อมาที่บ้านลุงไก่อีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครอยู่รอเราวันนี้เพราะว่าเรามา อ่าจะบ่าย จะบ่ายสามแล้วเนาะ ตอนนี้เวลาก็เกือบบ่ายสามนะทุกท่าน ควันขโมงโจงเขงรถเราดูดิ รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วควันเพียบ รถไม่รู้มันควันอะไรนักหนาทุกท่าน เบื้องต้นเราก็มาแล้วนะทุกท่าน โอ้มาถึงแล้วก็ ชื่นชมผลงานตัวเอง ก็ดีนะทุกท่าน มีผลงานที่ดี ตรงประตู เอาจักรยานเข้าได้แน่นอน ห้องน้ำในฝันของลุงไก่ ผมวันนี้ก็จะมา ตรงนี้ โอเคเลยเนาะ นะทุกท่าน เต็นท์สำหรับทำงานของเรา ผมก็มาเดินระบบน้ำนะครับ ให้ลุงไก่นะทุกท่านนี่ ท่อน้ำผมก็เอามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาของลงเนาะ อืมมองหน้าเดี๋ยวกัดคอเลย เนี่ยตัวนี้นี่ เดี๋ยวทักทายแมวก่อน แมว อันนี้เร็วมาทักทายหน่อย อ้าวเฮ้ย แมวกลัว บ้านลุงไก่นี่ก็ผุพังหมดแล้วนะทุกท่าน บ้านนับร้อยปีนะ ถ้าจะดึงออกก็ดึงได้นะนี่ นี่ไม้แก่นนี่ มัน หลอนไปหมดแล้วทุกท่าน คานด้านด้านล่างเนี่ย ผุหมดแล้วเนาะ ใต้ถุนบ้านก็น่าจะ ไม่ค่อยไหวแล้วล่ะ อืม เบื้องต้นบ้านของลุงไก่เนี่ย น่าจะเอาการอยู่หนักอยู่ เดี๋ยวผมก็จะเอาเหล็กเอาอะไรลงนะท่าน เหล็กนี้เราไว้ตรงนี้มันจะ หายหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะหายเนาะ เอาไว้ข้างบนนี่แหละ กันหาย ส่วนท่อน้ำเนี่ยเขาทำมาดีนะท่านก็คือ เป็นท่อแบบสวมเลยเราไม่ต้องหาข้อต่อ เราทากาวแล้วก็สวมเข้าไปเลย นะ โอเค วันนี้น่าจะไม่มีทีมงาน นะฮะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน เดี๋ยวไปต่อระบบน้ำมาโน่นแหละ สวัสดีครับ